ลักพาตัวไปครับ โดนลักพาตัวไป
24 ล้าน งามไม่ได้ก็มันถือ
เอาเลย ดึงให้เพื่อนเลย
คุกแล้ว
เออ
เอาตัว หยิบมา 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 เอาตัวไหนลูก เอาตัวไหน
เอาตัวไหนหมู หมูเอาตัวไหน แสนดีเอาตัวไหนลูก เอาตัวไหนลูก เอาตัวไหนลูก
อย่าเบิ่งหน้าคนนั้น อย่าเบิ่งหน้าคนนั้น
เอาตัวไหนลูก เออ บ่เอาอ่ะฮะ บ่เอาอ่ะ
บ่เอา
โอ้ย อุตส่าห์ได้ลุ้นแหละ
เออ บ่เอา
นี่เด้ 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 บ่เอาอ่ะนี่
บ่เอาลอตเตอรี่
ฮะ ฮะ บ่เอา
โอ้ มันเห็นแต่พ่อ มันอ้วกแต่น้ำพ่อ มันอย่างเดียว กูด่า
บ่ได้ มันอยากได้เงินในกระเป๋าพุ้นเนาะ บ่ได้ อยากได้เงินในกระเป๋าหลายกว่าเฮ้ย เอิ้นน่ะ เฮ้ย